และนี่คือ power bank ที่กำลังมาแรงที่สุดในเวลานี้ครับ MOOV พี บี ศูนย์ สอง ซี ครับ เป็นบริษัทลูกของ eLoop เลยนะครับ นอกจากจะเป็น power bank แล้วจะสามารถตั้งเป็นขาตั้งมือถือได้อีกด้วยนะครับ ที่หัวมีให้เลือกทั้ง Type C และแบบ Lightning นะครับ iOS Android ใช้ได้ทั้งหมดเลยนะครับ เหมือนถือมือถือนั่นแหละ สุดยอดขนาดเล็กกระทัดรัดดูสิ แค่ฝ่ามือกำไว้เองอ่ะ นี่ ก็ไม่ต้องกลัวแบตหมดอีกตลอดกาล ฮ่าฮ่า Infinity สวัสดีครับผมเพื่อนซี้ตัวแสบนะครับ power bank นี้ต้องบอกว่าเป็นปัจจัย หก ในชีวิตประจำวันของเราแล้วนะครับปกติธรรมดาปัจจัย สี่ ครับ ปัจจัย ห้า คือสมาร์ทโฟนโทรศัพท์มือถือครับ ทุกคนขาดไม่ได้ และปัจจัย หก ก็คือ power bank ครับ เพราะไม่อย่างนั้นเดี๋ยวปัจจัย ห้า ของเราแบตหมดแล้วจะงานงอกครับดำรงชีวิตอยู่ไม่ได้ <laughs> ใช่แล้วครับ ซึ่งเขาก็แข่งกันทำออกมาความจุเยอะขึ้น ขนาดเล็กลงความจุเยอะขึ้นขนาดเล็กลงจนสุดท้ายมาถึงแบบตัวเท่านี้นะครับเทียบกันไปในตอนต้นนะครับ ตัวแบบแค่ติดเข้าตรงตูดนิดเดียวพกพาง่ายน้ำหนักเบานะครับ วันนี้ครับมันก็คือ MOOV ครับรุ่น พี บี ศูนย์ สอง สี่ นะครับเขาได้รับการยอมรับว่าเป็นตัวที่แบบเล็กแทบจะที่สุดแล้วในในความจุแบบ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับ อันเนี้ยแทบจะเล็กที่สุดพกพาสะดวกที่สุดใช้งานง่ายที่สุดอเนกประสงค์ที่สุดครับ ซึ่งแน่นอนครับเขาการันตีด้วยยี่ห้อ eLoop นั่นเองครับตัวยี่ห้อหลักที่เขาเขียนตรงนี้มันเป็น MOOV ใช่ไหมครับ แต่คือคล้ายๆเป็นบริษัทลูกของ eLoop ไปแหละพูดง่ายๆนะครับ ก็คือเอาชื่อ eLoop มาให้เราสบายใจว่าโอเคเนี่ยเป็นตัวลูกของ eLoop นะ สบายใจได้หายห่วงไม่ใช่แบรนด์เรียงอะไรทั้งนั้นนะครับอย่ารอช้าดีกว่าครับเราไปแกะกล่องดูกันดีกว่าครับเมื่อต้นที่เห็นไปนั่นคือผมแกะใช้งานแล้วนะครับแต่ตอนนี้ดูสิครับเพิ่งถอยมาใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยครับพลาสติกยังไม่ได้แกะนะครับผมยังไม่เห็นตัวจริงเลยเหมือนกันเรามาดูไปพร้อมๆกันดีกว่านะครับ มาเลยครับ อันนี้เป็น MOOV นะครับ ก่อนนี้ผมเคยรีวิวตัวหนึ่งไปเป็นออเซนนะครับมา eLoop ก็คือ eLoop เป็นเหมือนบริษัทลูก eLoop ไปเลยครับ เมื่อไหร่ก็จะสงสัยว่าทำไมไม่ eLoop ไปเลยล่ะทำไมถึงจะต้องมาเป็นตัวอื่นอะไรอย่างนี้นะครับเอาง่ายๆนะคล้ายๆว่า Apple นะสมมติว่า Apple อยากทำโทรศัพท์มือถือรุ่นใหม่ในราคาแบบ ห้าพัน เขาก็ไม่อยากใช้ชื่อ Apple ให้มันแบบลดลงใช่ไหมล่ะครับเขาก็เลยแบบสร้างเป็นแบรนด์ใหม่ขึ้นมา แต่ว่าในเครือ Apple นะครับ ที่ผมบอกว่ามันเป็นของ eLoop เลยนี่นะครับ เพราะว่าตอนที่ซื้อมาครับนี่เขาจะให้ตัวนี้มาด้วยนะครับ เพื่อเป็นการรองรับว่าเนี่ยครับ eLoop กับ Orsen ของแท้อะไรอย่างนี้นะครับ คือเขามันมียี่ห้อนี้แต่เขาการันตีว่าอันเนี้ยคือเป็นเป็นของลูกเขาได้เองอะพูดง่ายๆนะครับ การรับประกันการอะไรใช้ไลน์แอดอันเดียวกับ eLoop เลยนะครับอ่าบริษัทตัวลูกเป็น MOOV นะครับ ก็มีปัญหาอย่างน้อยก็คือเราได้ใช้ของในราคาที่ดีครับแต่ว่าได้เทคโนโลยีคล้ายๆกับ eLoop ประมาณนั้นนะอ่าเพราะ eLoop มันก็ราคาค่อนข้างสูงนะนะมาครับมาแกะกันดีกว่าครับพูดอะไรไปไกลเลยนี่มาดูกันดีกว่านะครับ สัมผัสแรกครับกับ MOOV พี บี ศูนย์ สอง สี่ นะครับ นี่หน้ากล่องเขียนชัดเจนครับ ห้าพัน มิลลิแอมป์ครับ รูปร่างอะไรก็ตามนั้นเลยนะครับ นี่ครับชาร์จเร็ว ยี่สิบ วัตต์นะครับ น้ำหนักเบา จอแสดงผลแล้วก็รับประกัน หนึ่ง ปีด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆจัดไป มีสองรุ่นที่เลือกครับ เป็น Type C กับแบบ Lightning ก็คือสามารถชาร์จ iPhone อะไรได้นะครับ แต่ผมใช้เป็น Android ผมเลยเลือกเป็นตัวที่เป็น Type C มานะครับโอเค มาเรามาแกะดูกันดีกว่านะครับ สัมผัสแรกครับ เปิดร้อนๆเลยเนี่ยผมก็เพิ่งได้มานะครับดูกัน มีอะไรบ้างอ่าแน่นอนครับคู่มือตัว power bank ของเราอ่าไม่ไม่มีสายมาให้ เอ้าเอาไม่มีสายให้อะครับ ไม่มี <laughs> เรียกว่าสายต้องเอาเองนะครับเนี่ยมินิมอลสุดๆเลยอ่าโอเคนี่ครับโหทั้งกล่องมีแค่นี้ครับมีตัวไม่มีสายให้ด้วยนะอ่านี่ครับนี่มีตัว power bank ของเรากับคู่มือเท่านั้นนะครับที่ตัว power bank ดูรอบมันก่อนนะครับนะอันนี้ช่องไฟเข้าครับเป็น Type C ก็ใช้ที่ชาร์จเดียวกับมือถือได้เลยนะครับด้านหลังนี้เป็นที่ขาตั้งเขาบอกอาจจะลองใช้ดูกันนะครับนี่เป็นปุ่มเปิดปิดนะครับเปิดได้เลยไหมมีอยู่ไหมอ่ามีอยู่ หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับแล้วก็นี่ด้านบนที่ชาร์จเปิดแค่นี้เองครับ ง่ายๆครับ รอบตัวมีแค่นี้เลยครับไม่มีอะไรเลยผมบอกแล้วครับมันมินิมอลมันใช้งานง่ายสุดๆนะครับเราเล็กกระทัดรัดมากคือผมกำในมือมิดเห็นไหมมองไม่เห็นเลยนะครับเออเจ๋งนะครับเราเปิดปิดได้ปุ่มเดียวเลยใช่ไหมไม่ดับแสดงว่ามันดับไปเองนะครับเฮ้ยเจ๋งครับง่ายๆเลยแล้วดูตัวลายมันนะครับมันเป็นลายคล้ายๆหินอ่อนอะไรดูใกล้ๆนะครับเห็นไหม นี่ก็มันเป็นลายที่ตัวเลยนะครับนี่ อ้าวแจ๋วคือส่วนตัวผมนะรู้สึกว่ามันมีน้ำหนักหน่อยนะครับไม่ใช่ว่ามันไม่ดีมันหนักนะครับผมรู้สึกว่าความแข็งแรงมันขั้นสูงมันไม่ใช่ตัวพลาสติกแบบกองแก๊งอ่ะนึกออกไหมเพื่อนเคยจับ power bank บางตัวที่มันอย่างผมไม่มีเป็นตัวอย่างซะด้วยนะครับแต่ว่าอ่าคล้ายๆคล้ายๆนะครับคล้ายๆเหมือนรีโมทเงี้ยจับได้แบบมันแบบบางๆกองแกงกองแกงอะไรอย่างงี้นะครับตัวนี้ฟังเสียงนะครับจะพังไหมอ่ะไม่พังนะเบาๆแล้วกัน ค่อนข้างแข็งแรงนะครับส่วนตัวผมมองว่าอย่างนั้นนะครับอ่ามันมีน้ำหนักนิดหนึ่งนะเดี๋ยวน้ำหนักสักประมาณเท่าไหร่ชั่งดูเลยดีกว่าบอกข้อมูลที่อ่านมามันก็ไม่เท่าชั่งให้เห็นจริงๆนะครับอ่ะ นี่ครับน้ำหนักประมาณหนึ่งร้อยกรัมเท่านั้นครับถือว่าน้อยมากๆนะครับถ้าเป็นมือถืออยู่ที่สามหรือสี่ร้อยกรัมใช่ไหมอ่าประมาณสามร้อยกรัมเห็นไหมครับน้ำหนักเบามากนะครับเบากว่ามือถือซะอีกนะโอเคเลยบางตัว power bank คนถือแบบแบบสมมติกล่องเขาเนี่ย power bank ใช่ไหมแบบใหญ่หนักเลยนะครับอันนี้แบบตัวกระจิกนิดเท่านั้นนะครับ มาเดี๋ยวลองเสียบใช้กันดูก่อนเลยดีกว่าเนาะจะได้รู้ว่าเป็นยังไงนะครับอ่ะเราเปิดตรงนี้แล้วก็เสียบได้เลย ตึ๊บ นี่เห็นไหมครับ ก็กำลังชาร์จอยู่อ่าง่ายๆเลยครับเฮ้ยแล้วมันดีอะแบบมัน มันกระทัดรัดอะคือเราสามารถใช้มือถือได้ต่อได้แบบสบาย เราสามารถเนี่ยเดินถือโทรอย่างนี้ได้เลยนะครับ มันไม่ได้แบบว่าต้องมีสายลุงลังต้องถือแยกสองอันนะครับ เราสามารถถือในมือเดียวเนี่ยติดเป็นอย่างนี้ได้เลยนะครับ แค่เหมือนแบบว่าตัวมือถือน้ำหนักเพิ่มขึ้นนิดเดียวเท่านั้น แต่มันก็ได้ชาร์จไปด้วยในตัวเนี่ยแป๊บเดียว เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วเห็นไหมโอ้แจ๋ว อ่ะคราวนี้มาทดลองใช้ด้านหลังครับที่ว่าเป็นที่ตั้งมือถือนี่นี่อ่าแค่เปิดออกมาอย่างนี้ครับ แล้วก็สามารถวางได้เห็นไหมครับ กลายเป็นที่ตั้งมือถือไปในตัวด้วยครับ เป็น power bank ชาร์จแบตได้อย่างเดียวไม่พอครับ นี่เป็นขาตั้งได้ด้วยครับ แต่อาจจะตั้งได้แค่แนวตั้งแนวนอนได้ไหมไม่แน่ใจนะ แนวนอนมันช่วยไหม แนวนอนเหมือนอย่างนี้ไม่ได้แล้วต่ออีกด้านไหม เฮ้ยได้ แนวนอนตั้งได้ครับ แต่ว่ามันอ่าเรียกว่าอะไรนะ ปรับมุมไม่ได้มันจะเอนเยอะหน่อยนั่นเองนะครับดูด้านข้างนี้ ถามว่าได้ไหมได้แต่แบบมันเอนเยอะคล้ายๆว่าถ้าเรานั่งดูต้องนั่งที่มุมสูงหน่อย ก้มลงมองแบบนี้นะครับ คือมันก็ไม่ได้ทำมาสำหรับขาตั้งขนาดนั้นเฮ้ยแต่เลือกได้เฮ้ยเลือกได้ เลือกได้ จริงดิ ได้จริงครับเฮ้ย ทำมาเล่นไป นี่ ตอนแรกถ้าเกิดกลางเต็มนะครับดูด้านข้างนะ ถ้ากลางเต็มก็จะอย่างนี้ใช่ครับ เราสามารถปรับได้อะ เห็นไหมอ่าปรับระดับได้เฮ้ยไม่ธรรมดานะครับ ตอนแรกนึกว่าจะทำได้แค่แนวตั้งอย่างเดียวครับ ไม่ใช่ครับ แนวนอนก็ได้ อ้าวยังเฟี้ยว แจ๋วครับแจ๋วโอ้ ยอดเลย เฮ้ยเร็วนะครับนี่เห็นไหม เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วจะผมนั่งถ่ายนั่งพูดไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อกี้ตอนเริ่มชาร์จ เก้าสิบ แป๊บเดียว สามเปอร์เซ็นต์ แล้วดีแป๊บเดียวก็เต็มเนี่ยสิบสองนาทีเต็มแล้วครับ โอ้โห แจ๋ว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 แล้วก็ส่วนของการรับประกันนะครับ จะอยู่ในคู่มือนี้นี่นะครับ เราก็สามารถกรอกตรงนี้แล้วก็ส่งไปรษณีย์ไปได้นะครับก็ใครที่จะรับประกันมันรับประกันหนึ่งปีเต็มนะครับ ก็ อย่าลืมนะครับ ไม่ใช่เอาไปแล้วแบบไม่ได้เขียนตรงนี้ไม่ได้ส่งแล้วเดี๋ยวจะมาหาว่าเขารับประกันครับเขามีตรงนี้ให้หรือไม่ก็สมัยนี้เห็นผมบอกครับมีไลน์แอดครับเราสามารถแอดไลน์ตรงนี้ไปเพื่อรับสิทธิ์ได้เลยนะครับ ประกันแล้วแต่สองช่องทางนะครับแต่ผมทำสองช่องทางเลยกันเหนียวไว้นะครับเพราะเผื่อมีปัญหาเราก็จะได้เคลมได้นะเยี่ยมเลยอ่ะเห็นไหมครับ ดีมากเลย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนี่ถอดมาก่อนนี่เห็นไหมครับใช้งานง่ายครับก็เสียบปุ๊บก็ถอดปุ๊บแบบเหมือนสายชาร์จอย่างนั้นเลยนะครับใช้แบบพกพาแบบกระเล็กกระทัดรัดมากๆนะครับใส่กระเป๋ากางเกงได้สบายใส่กระเป๋าเสื้อยังได้เลยนะครับใส่กระเป๋าเดินทางพกพาอะไรได้หมดสะดวกสบายสุดๆเลยนะครับ ห้าพัน มิลลิแอมป์ก็ได้ทีนึงเลยอ่ะชาร์จแบตมือถือมันอยู่ที่ประมาณ สามถึงห้าพัน เนี่ยแหละโดยรุ่นทั่วๆไปนะครับถ้าเป็นตัวสูงๆก็อาจจะเยอะหน่อยแต่ก็เนี่ยก็หมายความว่าเหมือนเราได้แบต ร้อยเปอร์เซ็นต์ อีกทีหนึ่งอ่ะอันนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มแล้วนี่ก็อีก ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างนี้นะครับดีสุดๆเลยนะครับนี่ นี่แหละครับของสุดเฟี้ยวที่ผมมาแนะนำเพื่อนๆในวันนี้ครับ เป็น power bank ยี่ห้อ MOOV รุ่น พี บี ศูนย์ สอง สี่ นะครับ เน้นพกพา เน้นสะดวก เน้นกระทัดรัดนะครับ อย่างที่บอกมีทั้ง Type C และ Lightning เลยนะครับ Android iOS ใช้ได้หมดนะครับ สุดยอด เป็นไงล่ะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งของสุดเฟี้ยวที่ผมมาแนะนำเพื่อนๆในวันนี้นะครับ เห็นไหมครับในผมถือก็เหมือนถือมือถือนั่นแหละ ก็แค่แบบหนักขึ้นมานิดนึง มีตรงตูดติดขึ้นมานิดนึง แต่มันไม่ได้รบกวนเราเลย และยังสามารถใช้ในการคุยโทรศัพท์ ในการถ่ายกล้องถ่ายงานอะไรได้หมดปกติเลยนะครับ ก็ก็ดีถือว่าดีมากๆเลยนะครับ ทุกวันนี้ผมบอกแล้วครับ power bank นี่ขาดไม่ได้พอๆกับมือถือเลยนะครับ ยิ่งใครสมมติต้องทำงานนอกบ้านทั้งวันมีโอกาสแบตหมดเยอะอย่างเงี้ยพกตัวนี้ไว้สบายครับ เล็กนิดเดียว ส่วนตัวผมชื่นชอบมากๆเลยรู้สึกว่าเขาทำมาตอบโจทย์การใช้ชีวิตประจำวันของคนในสมัยนี้มาก ๆเลยนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นอย่างผมอย่างเงี้ยอยู่บ้านอยู่บ้านถ่ายงานที่บ้านทำงานที่บ้านตลอด อาจจะไม่จำเป็นต้องใช้ตัวนี้นะครับก็คือเสียบชาร์จไฟบ้านได้ตลอดเวลานะครับอันนี้มันแล้วแต่การใช้งานของคนนะครับใครที่ขาด power bank ไม่ได้ก็ฝากตัวนี้ไว้ด้วยนะครับผมเชื่อเหลือเกินว่าถ้าเพื่อนๆได้ซื้อไปใช้จะถูกใจอย่างแน่นอนครับที่สำคัญคือราคามันไม่แรงไงครับทุกคนสามารถเข้าถึงได้นะครับอย่างนั้นถ้าเกิดสนใจเพิ่มเติมผมมาที่สินค้าไว้ที่ใต้วิดีโอแล้วกันนะครับลองเข้าไปดูเข้าไปเช็คราคาเข้าไปตัดสินใจก่อนได้นะครับหรือว่าจะดูข้อมูลเพิ่มเติมของเขาที่แบบละเอียดลึกๆกว่านี้ก็ไปดูได้นะครับอันนี้คือผมมาแนะนำมาทดลองใช้ให้ดูมาให้ดูว่าแบบเออมันมันโอเคนะใช้แล้วมันดีแบบนี้นะครับเผื่อแบบประกอบการตัดสินใจที่ของเพื่อนๆนะครับโอเคครับงั้นไว้เจอกันวิดีโอหน้านะครับผมฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับถ้าเกิดมีของเจ๋งๆแปลกๆใหม่ๆออกมาใหม่แบบนี้อีกผมจะได้จับมารีวิวให้เพื่อนทุกคนได้ดูกันอย่างแน่นอนนะครับเจอกันวิดีโอหน้าครับสวัสดีครับนี่แค่นี้ก็ไม่ต้องกลัวแบตหมดอีกตลอดกาลเย้